บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ยอมจำนนหรือตาย ราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่ามังกรทมิฬสีหน้าเปลี่ยนไปทันที หน้าผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่ามังกรสมควรถูกเรียกว่าครึ่งจักรพรรดิและมันก็อยู่ในอาณาจักรของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ของเผ่ามังกรทมิฬแต่เห็นได้ชัดว่ามันรู้สึกถูกกดขี่ จักรพรรดิอสูรทมิฬกล่าวว่าผู้อาวุโสหลิวเป็นผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูล ดังนั้นข้าก็ไม่ต้องเกรงใจ ขณะที่มันพูดมันก็ก้าวไปข้างหน้าและรูปแบบเมฆสีม่วงของเสื้อคลุมสีดำบนร่างกายของมันสั่นไหวเล็กน้อยดูมืดมนยิ่งขึ้นและมีเสียงสายฟ้าแผ่วเบาเม็ดฝนละเอียดตกลงมาจากท้องฟ้าทำให้เมืองคริสตัลมีหมอกควันเล็กน้อย ใบหน้าของหลิวเว่ยเฉาเปลี่ยนไปเล็กน้อยและเขากล่าวว่าฝ่าบาทมีพระประสงค์อย่างไร จักรพรรดิอสูรทมิฬกล่าวอย่างแผ่วเบาข้าแค่อยากเจออันอยู่เมืองคริสตัลเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินใหญ่ในปัจจุบันและเขาเพิ่งกลายเป็นเจ้าเมือง มังกรไม่สามารถไม่มีผู้นำได้เมืองคริสตัลจะไม่มีเจ้าเมืองได้อย่างไรมันได้รับบาดเจ็บและข้ายินดีที่จะช่วยรักษาอาการบาดเจ็บเพื่อให้มันสามารถกลับมาเป็นเจ้าเมืองได้โดยเร็วที่สุดถ้ามันตาย หลิวเว่ยเฉาจ้องไปที่จักรพรรดิอสูรทมิฬและพูดว่าถ้าเขาตายเจ้าจะทำอย่างไร จักรพรรดิอสูรทมิฬพูดเบาๆข้าพูดไปตอนแรกว่ามังกรไม่สามารถไม่มีผู้นำได้และข้าเป็นจักรพรรดิองค์เดียวของตระกูลมังกรในปัจจุบันเจ้าพูดก่อนหน้านี้ว่าอีกไม่นานเผ่ามังกรจะมีจักรพรรดิองค์ที่สองด้วยและข้ากำลังรอ ข้าเห็นด้วยกับความสามารถของอันอยู่เช่นกันแต่ถ้ามันตายไปข้าอยากจะถามเจ้าว่าใครเป็นผู้นำตระกูลมังกรได้ เจ้าต้องการปล่อยให้เผ่าของเราแตกเป็นเสี่ยงๆใช่ไหม เมืองคริสตัลคือดินแดนที่ตระกูลของเราไม่สามารถสูญเสียได้หากปราศจากการปราบปรามของจักรพรรดิจะสามารถรักษาไว้ได้หรือไม่ หลิวเว่ยเฉาพูดด้วยใบหน้ามืดมนสิ่งนี้ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของเจ้าตั้งแต่วันที่เมืองคริสตัลเกิดขึ้นก็ไม่เคยถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมังกรแห่งความมืดไม่มีคุณสมบัติที่จะอยู่รอดที่นี่ นับประสาจะควบคุมสถานที่นี้นี่เป็นการลงประชามติโดยสภาผู้อาวุโสไม่อนุญาตให้มีคุณลักษณะความมืดหรืออาวุธวิเศษเข้าไปในเมืองคริสตัลเจ้าลืมไปแล้วหรือ แม้ว่าเจ้าจะเป็นจักรพรรดิในตอนนั้นถ้าเจ้าไม่ได้ข่มเหงข้าในทางที่เลวร้าย มันถึงคราวของเจ้าจะได้เป็นจักรพรรดิหรือไม่ จักรพรรดิอสูรทมิฬหัวเราะเมื่อได้ยินผู้อาวุโสหลิวพูด ดูเหมือนว่าเจ้ายังครุ่นคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตตำแหน่งของจักรพรรดิเป็นคุณธรรมถ้าพลาดโอกาสจะโทษข้าได้อย่างไรออกไปซะให้ข้าพบอันหยู ขณะที่มันพูด มันยกมือขึ้นแล้วตบไปทางหลิวเว่ยเฉาฝ่ามือของมันดูเบาเหมือนกระพือปีกแต่ในขณะที่โจมตีดูเหมือนว่าจะมีแสงสีม่วงดำกระพริบราวกับมีดวงตาในฝ่ามือของมัน หลิวเว่ยเฉาพ่นลมอย่างโกรธจัดและขว้างกำปั้นออกไปทันใดนั้นหมัดของเขาก็เปลี่ยนเป็นทองคำขาว ในขณะที่ทั้งสองปะทะกันไม่มีความผันผวนของพลังงานใดๆออกมานี่เป็นสถานการณ์ที่พลังงานถูกยับยั้งอย่างมากและไม่มีใครต้องการทำลายคฤหาสน์ของเจ้าเมือง มีเสียงพัฟเบาๆและจักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่ยังคงนิ่งอยู่แต่ท่าทางของหลิวเว่ยเฉาเปลี่ยนไปและเขาก้าวถอยหลังหกก้าวติดต่อกันก่อนที่จะยืนนิ่ง จักรพรรดิอสูรทมิฬชมเชยใช่สมควรถูกเรียกว่าครึ่งจักรพรรดิภายใต้จักรพรรดิเจ้าเป็นคนแรกที่รับการโจมตีของข้าได้เช่นนี้ขณะที่มันพูดมันก็เดินหน้าต่อไปในเวลาเดียวกันมันก็ใช้ฝ่ามือโจมตี มหาอำนาจมังกรอื่นๆที่ปกป้องผู้อาวุโสยังคงต้องการเข้าไปแทรกแซงแต่ถูกแยกจากกันอย่างรวดเร็วโดยผู้มีอำนาจของมังกรทมิฬข้างๆวันนี้มังกรทมิฬออกมาเต็มกำลังและแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับไปมือเปล่า อุ๊ยหลิวเว่ยเฉาก้าวถอยหลังอีกครั้งคราวนี้เขาถอยกลับแปดเก้าใบหน้าของเขาแดงก่ำใช่เจ้าใช่ไหมคนที่โจมตีอันอยู่มันคือคนที่เจ้าส่งไปหลิวเว่ยเฉากล่าวด้วยท่าทางที่น่ากลัว จักรพรรดิอสูรทมิฬพูดเบาๆผู้อาวุโสหลิวอย่าพ่นน้ำลายของเจ้าเจ้ามีหลักฐานอะไรที่ว่าข้าส่งคนไป ไปให้พ้นเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าให้ข้าพบอันอยู่ถ้ามันโอเคข้าจะไปโดยธรรมชาติไม่อย่างนั้น ไม่เช่นนั้นจะเกิดอะไรขึ้นผู้อาวุโสพูดด้วยสายตาที่แตกแยก จักรพรรดิอสูรทมิฬกล่าวอย่างเฉยชามิฉะนั้นข้าจะให้เมืองคริสตัลนี้เปลี่ยนไป เจ้ากล้าหรือไม่แม้ว่าเจ้าจะเป็นจักรพรรดิแต่อย่าลืมว่านี่คือรากฐานของตระกูลมังกรหลิวเหว่ยเฉวกล่าวด้วยสายตาเย็นชา ในขณะนั้นเสียงคำรามของมังกรก็ดังขึ้นและร่างต่างๆก็ปรากฏขึ้นรอบๆจัตุรัสอย่างรวดเร็ว พวกเขาทั้งหมดปรากฏในร่างมนุษย์แต่ร่างกายของพวกเขาถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดที่มีสีต่างกัน มังกรพวกเขาทั้งหมดเป็นมังกร มังกรไฟมังกรน้ำมังกรวายุมังกรดินมังกรพิษมังกรโลหะและอื่นๆแต่พวกมันล้วนเป็นมังกรที่แข็งแกร่ง มีขุมกำลังมังกรมากกว่าหนึ่งร้อยแห่งที่อยู่เหนือระดับราชาและมีขุมกำลังมังกรมากกว่ายี่สิบแห่งในระดับราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ ใช่นี่คือภูมิหลังของเผ่ามังกรและยังเป็นสาเหตุว่าทำไมเมืองคริสตัลถึงกล้าที่จะต่อสู้กับกลุ่มมังกรทมิฬและจักรพรรดิ ใบหน้าของจักรพรรดิอสูรทมิฬเปลี่ยนไปเล็กน้อยและเขาพูดอย่างเคร่งขรึมผู้อาวุโสหลิวเจ้าจะก่อสงครามกลางเมืองระหว่างเผ่ามังกรของเราหรือไม่ หลิวเว่ยเฉาดูอย่างโกรธเคืองเจ้าเป็นคนร้ายที่น่ารังเกียจที่กระตุ้นสงครามกลางเมืองของเผ่ามังกร เมื่อย้อนกลับไปแล้วเจ้าแอบโจมตีข้าเพื่อฉวยโอกาสแล้วเอาคุณสมบัติของข้าไปเป็นจักรพรรดิ หลังจากหลายปีมานี้เจ้ายังคงเป็นจักรพรรดิแห่งอาณาจักรเทียนอยู่เจ้ากู้ควรกับความภาคภูมิใจของการเป็นเผ่ามังกรหรือไม่ ถ้าข้าเป็นจักรพรรดิและร่วมมือกับจักรพรรดิคริสตัลจักรวรรดิเทียนอยู่จะเป็นโลกของตระกูลมังกรของเรามานานแล้ว แต่เจ้าช่างว่างเปล่าวันนี้ยังมีหน้ามาบุกเมืองคริสตัลถ้าเมืองคริสตัลตกไปอยู่ในมือเจ้าคงเป็นความเศร้าโศกทั้งตระกูลมังกรแม้ว่าข้าจะต่อสู้จนแลกด้วยชีวิตข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าประสบความสำเร็จ ดวงตาของจักรพรรดิอสูรทมิฬค่อยๆเย็นลงผู้อาวุโสหลิวเจ้ายังดื้อรั้นอยู่อย่างนี้เจ้าคิดหรือว่าเจ้าจะต่อสู้กับข้าได้เพราะมีคนมากมายเจ้าคิดว่านี่คืออะไร ขณะที่เขาพูดเขาหันมือซ้ายและมีวัตถุพิเศษอยู่ในฝ่ามือของเขาเมื่อวัตถุนี้ปรากฏขึ้นอากาศเริ่มหนักขึ้นในทันที มันเป็นลูกประคำและดูไม่เด่นนักแต่เมื่อจักรพรรดิอสูรทมิฬดึงมันออกมารัศมีสีเทาก็เล็ดลอดออกมาจากพื้นผิวของลูกประคำทันใดนั้นเหล่าผู้มีอำนาจของมังกรทั้งหมดรู้สึกอึดอัดอย่างยิ่งราวกับว่าหัวใจของพวกเขาถูกกดทับบนภูเขา การแสดงออกของหลิวเว่ยเฉาเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันลูกประคำแห่งความพินาศเจ้ากล้าใช้ลูกประคำแห่งความพินาศในเมืองหลักของดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลของเราได้อย่างไรเจ้าบ้าไปแล้วหรือ ใช่เมื่อเผ่าอสูรมังกรทมิฬประมูลลูกประคำแห่งความพินาศด้วยวิธีต่างๆมันไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการต่อสู้เพื่อเป็นจักรพรรดิเท่านั้น ในฐานะอาวุธศักดิ์สิทธิ์ลูกประคำแห่งความพินาศตกไปอยู่ในมือของจักรพรรดิอสูรทมิฬจักรพรรดิที่ใช้เครื่องมือวิเศษนี้ได้ดีที่สุดเว้นแต่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามจักรพรรดิที่มีอยู่มีเพียงไม่กี่องค์ก็สามารถเอาชนะเขาได้ สัมผัสความบ้าคลั่งผ่านดวงตาของจักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่เมื่อมองไปยังลูกประคำแห่งความพินาศในมือดวงตาของเขามีความหมกมุ่นอยู่เล็กน้อย ข้ารออาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้มานานเกินไปแล้วจิ้งจอกสวรรค์ลังเลที่จะมอบมันให้กับข้าในตอนแรก เขาเข้าใจว่ามีเพียงในมือข้าเท่านั้นที่ความโชคร้ายนี้จะลดลงได้ถ้าเผ่ามังกรช่วยข้าเจ้าคือเผ่าของข้าหากเจ้าไม่เคยนับข้าเป็นเผ่าเดียวกันทำไมข้าถึงถือว่าเจ้าเป็นเผ่าของข้าวันนี้เจ้ามีทางเลือกเพียงสองทางยอมแพ้หรือตาย พร้อมกับคำพูดลูกประคำแห่งความพินาศที่อยู่ในมือของจักรพรรดิอสูรทมิฬก็ระเบิดออร่าที่แข็งแกร่งและความรู้สึกของการกดขี่ก็แข็งแกร่งขึ้นในทันที และแม้แต่อาคารคฤหาสน์ของเจ้าเมืองคริสตัลก็ดูเหมือนจะถูกปกคลุมไปด้วยชั้นสีเทา ในฐานะครอบครัวที่แข็งแกร่งกลุ่มแรกเผ่ามังกรย่อมมีโชคที่ทรงพลังอย่างยิ่งและชะตากรรมของลูกประคำแห่งความพินาศจะต้องทำให้สมดุลด้วยโชค หากจักรพรรดิอสูรทมิฬระดมพลังของลูกประคำแห่งความพินาศนี้อย่างเต็มที่โชคของเผ่ามังกรทั้งหมดก็จะสูญสิ้นไปและเผ่ามังกรก็มีแนวโน้มว่าจะสูญเสีย ลูกประคำแห่งความพินาศในมือของจักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่นั้นไม่เหมือนกับที่อยู่ในมือของหลี่เจ้าเผิงในตอนแรก ด้วยพลังของระดับจักรพรรดิลูกประคำแห่งความพินาศเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดอย่างแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งจักรพรรดิอสูรทมิฬนั้นสามารถใช้อาวุธเวทมนต์ได้ดีและลูกประคำแห่งความพินาศก็ไม่อาจโจมตีเขาได้ง่ายๆ